ขอต้อนรับสู่เสียงนำทาง Soul Voice Podcast เคยไหม ทำบุญมาตลอด แต่ชีวิตก็ยังรู้สึกติดติดขัดขัดๆ เหมือนอยู่ที่เดิม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสงสัย ทำบุญแบบไหนชีวิตถึงจะเปลี่ยน ทำบุญก็แล้ว แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น บางคนใส่บาตรทุกวัน บริจาคทุกเดือน แต่ชีวิตกลับเหนื่อย หนัก และวนอยู่กับปัญหาเดิมๆ ทำไมกัน เริ่มจากบุญคืออะไรแน่ บุญก็คือพลังงานแห่งความดีที่สร้างจากกาย วาจา ใจ ยังมีเจตนาบุญ ไม่จำกัดแค่ใส่บาตรหรือเข้าวัด บุญที่เปลี่ยนชีวิตจริง ๆ คือบุญที่เปลี่ยนภายในของเราครับ สมมุติเราบริจาคเงินช่วยโรงพยาบาลด้วยใจอยากช่วยจริง ๆ นั่นคือบุญใหญ่ แต่ถ้าเราบริจาคเพราะอยากได้โชคลาภทันใจ นั่นคือบุญแบบแลกเปลี่ยน ไม่ใช่บุญที่เปลี่ยนจิตใจ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจแบบง่ายๆ ว่าด้วยบุญที่มีด้วยกันสามระดับที่เราทำได้กันนะครับ ระดับที่หนึ่ง บุญทางกาย ให้ทาน ช่วยเหลือ ทำดีด้วยมือ อันนี้ทำง่าย เห็นผลไว แต่ถ้าทำด้วยใจที่อยากจะได้ผลลัพธ์ หวังผล แบบนี้ยังไงก็ไม่เปลี่ยนชีวิตลึกๆ ไม่ถือว่าเป็นบุญครับ ยกตัวอย่างนะครับ เคยมีลุงคนหนึ่ง อายุราว หกสิบ กว่า ทุกเช้าลุงจะเดินเข็นรถไม้เก่าๆ ไปตามตรอกซอกซอยในชุมชน ในรถไม่มีของขาย ไม่มีเสียงเร่ มีเพียงข้าวกล่องสองสามกล่อง และน้ำเปล่าไม่กี่ขวด คนแถวนั้นรู้จักลุงดี ลุงไม่ได้ขายของ แต่เอาข้าวไปให้คนไร้บ้านที่อยู่หลังตลาดสด ทุกวันลุงจะนั่งคุยกับพวกเขาสั้นๆ ถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็เดินกลับเงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าลุงทำแบบนี้มานานกี่ปีแล้ว บางคนเคยถามว่า ลุงได้อะไร ลุงยิ้มแล้วตอบแค่ว่า ได้บุญทางกาย กายนี้ยังแข็งแรง ก็ขอใช้ให้เป็นประโยชน์บ้าง เราอาจไม่มีเงินมากมาย แต่เรามีมือ มีแรง มีเวลา บางครั้งแค่ใช้มือของเราเพื่อหยิบจับอะไรบางอย่างให้ใครสักคน ก็อาจเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันที่มีความหมายได้เลยครับ มาฟังเรื่องอีกเรื่องกันครับ วันนั้นเป็นบ่ายแก่ๆ อากาศร้อนอบอ้าว ผู้คนเดินสวนกันไปมาอย่างเร่งรีบที่หน้าสถานีขนส่ง ในมุมหนึ่งมีป้าคนหนึ่ง อายุราว หกสิบ กว่า ใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดา หอบถุงผ้าใบใหญ่ ดูจากท่าทางน่าจะมาจากต่างจังหวัด และเพิ่งเดินทางมาถึงกรุงเทพ ป้าหยุดยืนอยู่ริมถนน มองไปที่อีกฝั่งอย่างลังเล รถก็เยอะ แถมป้ายข้ามทางม้าลายอยู่ห่างออกไป หลายคนเดินผ่านแต่ไม่มีใครสังเกต มีหญิงสาวคนหนึ่ง อายุประมาณ สามสิบ กว่าๆ เธอกำลังเดินผ่านเช่นกัน แต่เมื่อหันไปเห็นแววตาของป้าที่เต็มไปด้วยความเกรงใจและเหนื่อยล้า เธอก็หยุดฝีเท้าลงแล้วเดินเข้าไปหา ป้าจะข้ามถนนไหมคะ ป้าพยักหน้าเบาๆ พร้อมพูดว่า ป้าเพิ่งมาถึง ไม่ค่อยคุ้นทางจ้ะ กลัวข้ามแล้วงง ไม่รู้จะไปไหนต่อ หญิงสาวยิ้มแล้วยื่นมือออกไป หนูพาไปเองค่ะ เดี๋ยวค่อยดูแผนที่ด้วยกัน จากแค่การช่วยข้ามถนน กลายเป็นการพาป้าไปนั่งพักตรงม้านั่งใต้ร่มไม้ ช่วยเปิดแอปดูเส้นทางรถเมล์ ช่วยเขียนกระดาษบอกชื่อป้ายปลายทาง แม้เธอเองก็มีธุระ แต่ก็ยอมเสียเวลาเพิ่มอีกหน่อย เพียงเพราะเห็นว่าคนตรงหน้ากำลังต้องการความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ก่อนจะลาจากกัน ป้ากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่า ขอบใจลูกนะ ไม่คิดเลยว่ากรุงเทพจะมีคนใจดีแบบนี้ บางครั้งบุญทางกายไม่ใช่แค่การให้ของหรือเงินทอง แต่อาจเป็นแค่ใช้มือ ใช้แรงกายและใจ หยุดเพื่อช่วยใครสักคนแม้เพียงไม่กี่นาที เพราะการทำดีด้วยมือไม่ต้องรอให้มีพร้อม แค่พร้อมที่จะลงมือเท่านั้น ก็เพียงพอแล้วสำหรับการสร้างบุญครับ ระดับที่สอง บุญทางวาจา พูดดี อวยพร ให้กำลังใจ ไม่ด่า ไม่ว่าร้าย เป็นบุญที่เปลี่ยนพลังงานรอบตัว ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ คำพูดมีพลังส่งกลับมาหาเราโดยไม่รู้ตัว มาฟังเรื่องนี้ดูครับ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งทำงานร้านกาแฟเล็กๆในเมือง หน้าที่ของเขาคือ กวาดพื้น ล้างแก้ว เสิร์ฟน้ำ และยิ้ม แม้ว่าเขาจะเหนื่อย แต่วันหนึ่ง เขาเจอลูกค้าคนหนึ่ง หญิงสูงวัย แต่งตัวเรียบง่าย เดินเข้ามานั่งเงียบๆที่โต๊ะมุมร้าน เมื่อเขานำน้ำไปวาง หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้น แล้วยิ้มบางๆ ก่อนจะพูดว่า หนูเป็นเด็กที่ขยันดีนะ ทำงานก็เก่ง ขอให้เจริญเจริญนะลูก มันเป็นประโยคธรรมดามาก ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ของขวัญ แต่วันนั้นทั้งวัน หัวใจของเด็กหนุ่มอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก หลายปีผ่านไป เด็กหนุ่มคนนั้นเติบโตขึ้น เปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเอง เขายังจำประโยคนั้นได้เสมอ คำอวยพรที่ไม่รู้ชื่อ ไม่รู้ที่มา แต่เปลี่ยนความเชื่อในตัวเองไปตลอดชีวิต คำพูดดีๆ บางครั้งไม่ต้องยาว ไม่ต้องฉลาด แค่จริงใจและเมตตา ก็เป็นบุญทางวาจาที่ส่งต่อได้ไกลกว่าที่เราคิด บางคำพูดอาจไม่เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่เปลี่ยนใจของใครบางคนได้ในวันหนึ่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อก้อย เธอทำงานออฟฟิศในเมือง ยุ่งทั้งวัน แถมยังต้องแบกรับภาระหลายอย่าง แม่ป่วย พ่อไม่มีรายได้ เธอจึงเป็นเสาหลักของบ้านเพียงคนเดียว แต่แม้จะเหนื่อย เธอก็ไม่เคยปริปากบ่น เธอแค่เงียบลง ยิ้มน้อยลง ทำงานเหมือนหุ่นยนต์ที่หมดพลัง มีบางคนเริ่มซุบซิบว่าช่วงนี้ดูไม่ค่อย friendly เลยนะ แต่ไม่มีใครรู้ว่า เธอแทบไม่ได้หลับมาสามคืน จนวันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานที่ชื่อนิด เดินมาหาเธอในห้องครัวเล็กๆของออฟฟิศ ไม่ถาม ไม่สอน ไม่ยุ่ง แค่ยื่นแก้วน้ำเย็นให้ แล้วพูดเบาๆว่า เรารู้นะว่าก้อยเก่งมากแล้ว แค่ไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้ ถ้าจะร้องไห้ก็ร้องเถอะ เราอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน เท่านั้นเอง น้ำตาที่ก้อยกลั้นไว้หลายวันก็ไหลออกมาโดยไม่ต้องมีคำอธิบาย เธอไม่ได้อยากให้ใครมาแก้ปัญหา แค่อยากรู้ว่ามีใครบางคนเข้าใจเธอบ้างไหม ในโลกที่รีบเร่งใบนี้ คำพูดดีๆ บางคำอาจไม่ยิ่งใหญ่ในสายตาใคร แต่ถ้ามันมาจากใจก็เป็นบุญทางวาจาที่ทรงพลังมากกว่าคำเทศนาหลายร้อยคำ เพราะการพูดดีไม่ต้องใช้เงิน แค่ใช้ใจแล้วเลือกถ้อยคำให้ไม่บาดใจใคร ก็เท่ากับเรากำลังปลูกเมล็ดของความเมตตาไว้ในโลกที่แห้งแล้งขึ้นทุกวันครับ ระดับที่ สาม บุญทางใจ อภัย ปล่อยวาง เมตตา เจริญสติ ข้อนี้จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก แต่นี่แหละคือบุญที่เปลี่ยนกรรมได้ เปลี่ยนชะตาได้ เพราะกรรมเริ่มที่ใจ ถ้าใจเราเปลี่ยน ชะตาของเราก็จะไม่เหมือนเดิมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ขอเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่เงียบๆในงานฌาปนกิจของพ่อเธอ ไม่มีน้ำตา ไม่มีรอยยิ้ม เธอไม่ได้ร้องไห้ เพราะเธอโกรธพ่อมาตลอดชีวิต พ่อที่ทิ้งแม่ไปตั้งแต่เธอยังเล็ก พ่อที่ไม่เคยส่งเสีย ไม่เคยติดต่อ ไม่เคยกลับมา จนวันที่เธอเติบโต มีครอบครัว และมารับข่าวว่าพ่อเสียแล้ว วันนั้นมีเพียงซองเอกสารใบหนึ่งที่ถูกวางไว้ให้เธอ ในนั้นมีเพียงจดหมายสั้นๆ เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ของชายชรา พ่อรู้ว่าไม่มีสิทธิ์เรียกตัวเองว่าพ่อ แต่พ่อคิดถึงหนูทุกวัน พ่ออ่อนแอเกินกว่าจะขอโทษ วันนี้พ่อไม่ขอให้หนูรักพ่อ แค่ขอให้หนูปล่อยวาง และมีชีวิตที่ไม่แบกความโกรธไว้ เหมือนที่พ่อเคยแบกความกลัวมาตลอดชีวิต หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆ หลับตา หายใจลึก และพูดเบาๆว่า ไม่เป็นไรพ่อ หนูไม่โกรธแล้ว ไม่ใช่เพราะพ่อขอ แต่เพราะเธออยากปล่อยวาง แค่นี้ก็เกิดบุญทางใจให้กับตัวเองแล้ว การให้อภัยไม่ใช่ของขวัญที่เรามอบให้ใคร แต่คือของขวัญที่เรามอบให้ใจตัวเอง เมื่อใจไม่ผูก ไม่พยาบาท ไม่ยึดติด ใจเราก็เบา และความเบานั้นเองคือบุญ ขอยกตัวอย่างอีกสักเคสนะครับ มีคนคนหนึ่งเคยรู้สึกโกรธและเสียใจมาก เพราะเพื่อนสนิทที่เขาไว้ใจ ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อเขา พูดไม่ดีและหักหลังเขาอย่างที่ไม่เคยคาดคิด ตอนนั้นเขารู้สึกเจ็บปวดมาก จนไม่อยากคุยกับใครเลย และเก็บความโกรธนั้นไว้ในใจ วันหนึ่ง ในช่วงเวลาที่เงียบสงบ เขาตัดสินใจนั่งคิดทบทวนเรื่องราวทั้งหมดอย่างใจเย็น เขาถามตัวเองว่า การโกรธและเก็บความเจ็บนี้ไว้ มันช่วยอะไรเราได้จริงไหม หรือแค่ทำให้ใจเราทุกข์หนักขึ้นไปอีก ในที่สุดเขาเริ่มเข้าใจว่าการยึดติดกับความโกรธไม่ได้ทำให้ใครสบายใจ กลับกันมันเหมือนหินก้อนใหญ่ที่เขาต้องแบกไว้บนหลัง ซึ่งมันหนักเกินกว่าที่ใจจะรับไหว เขาจึงเลือกที่จะปล่อยวางความรู้สึกแย่ๆเหล่านั้น ไม่ใช่เพราะเพื่อนของเขาทำถูกต้อง แต่เป็นเพราะเขาอยากให้ใจตัวเองได้พักผ่อน ได้สงบสุข และไม่อยากให้ความโกรธทำร้ายตัวเองต่อไป หลังจากนั้นเขารู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยภาระหนักที่เคยแบกไว้ จิตใจเบาลงและมีความสุขขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขาอาจจะไม่ได้ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เลือกที่จะไม่ให้เรื่องนั้นมาคอยทำร้ายจิตใจเขาอีก บุญทำใจคือการให้อภัยและปล่อยวาง เพื่อให้ใจเราได้สงบและมีความสุขจริงๆ แม้จะไม่ง่าย แต่เป็นทางที่นำไปสู่ความสบายใจอย่างแท้จริงครับ บุญทั้งสามอย่างนี้เป็นบุญที่ทำได้เลย และไม่ได้เปลี่ยนแค่โชคของคุณ แต่มันเปลี่ยนความเป็นคนและจิตวิญญาณได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูเคล็ดลับบุญที่เปลี่ยนชีวิตกันครับ สรุปมาง่ายๆ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ให้ทานด้วยความรู้สึกขอบคุณที่ได้ให้ ลองให้ความช่วยเหลือแก่คนอื่น พูดชมตัวเอง พูดชมคนอื่นให้มากขึ้น ยิ้มและให้กำลังใจคนรอบตัว ให้วันนั้นเบิกบาน ลองคิดในมุมมองคนอื่น แล้วทำความเข้าใจบ้าง อภัยคนที่ทำให้เจ็บใจ ปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นเหยื่อ การทำดีโดยไม่ต้องรอผล แล้วดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะครับ ชีวิตไม่เปลี่ยน ถ้าใจไม่เปลี่ยน บุญไม่ได้อยู่ที่การทำอะไรเยอะ แต่อยู่ที่จิตขณะทำว่าบริสุทธิ์แค่ไหน คืนนี้ก่อนนอนลองถามตัวเองนะครับว่า วันนี้เราได้สร้างบุญที่เปลี่ยนใจไปแล้วหรือยัง